Attackers win.
Are you lonely? I can help.
สวัสดีคู่หู ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับ PODS คู่หูครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย PODS มีหนึ่งเรื่องนะครับ จะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือตอนนี้นะครับ Battle Pass Season สอง เนี่ย ได้เข้าเกม Valorant แล้วนะครับ แต่ถ้าคู่หูเนี่ยอยากเติม Battle Pass ที่เติมง่ายสะดวกรวดเร็วและปลอดภัย PODS ขอแนะนำ Codashop เลยครับ เพราะว่า Codashop นะครับ เป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการของ Riot รับรองว่าเติมง่ายและปลอดภัยแน่นอนนะฮะ หากคู่หูพร้อมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยครับ แล้วเจอกันนะ Battle Pass Season สอง รอคู่หูอยู่ คู่หูเคยสงสัยเหมือนป๊อตไหมครับ
Match found.
คือป๊อตเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนเลยที่เล่นเกมแนว เอส พี เอส เนี่ยไม่ค่อยเก่งนะฮะ ฝึกก็แล้ว เล็งเป้าซ้อมเล็งก็แล้วโหเล่นกับเพื่อนบ่อยๆก็แล้ว แต่เราก็ดันไปเป็นเป้าให้เขายิงนะฮะ วันนี้ครับป๊อตจะรวบรวม trick นะครับที่ใช้ได้จริงและทำให้เกมชนะได้แบบ solo rank ด้วยนะ บอกเลยนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยเวลาที่แบบป๊อตจะ solo rank ใช่ป่ะป๊อตก็จะเลือกตัวละครที่แบบว่ามันมี sustain อะคืออย่างตาเนี่ยป๊อตก็จะเลือกเล่นเป็นเสกนะครับเพราะว่าแบบมันฮิวตัวเองได้นะครับทุกคนคือเวลาแบบเราโดนยิงมาเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องร้องขอชาวบ้านว่าฮิวหน่อยฮิวหน่อยเราก็ฮิวตัวเองได้เลย เพื่อที่จะมาสู้กับฝ่ายตรงข้ามเนาะก่อนหน้านั้นนะป๊อตก็มีการแบบไปซ้อมแบบยิงเป้าไงแล้วก็พยายามแบบวิ่งยังไงไม่ให้แบบว่าเราเนี่ยกดเป้าให้ต่ำนะทุกคนคือเราต้องกดเป้าสูงไว้เห็น pro player เขาบอกว่าผู้เล่นใหม่จะชอบกดเป้าต่ำไงเราก็จะพยายามแบบวิ่งไม่ให้กดเป้าต่ำไว้เออแบบพยายามแบบลองจินตนาการเลยว่า ถ้ามันออกมาประมาณเนี้ยหัวมันอยู่ประมาณไหนหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็บางสถานการณ์อย่างเงี้ยผู้เล่นใหม่ก็พยายามแบบพยายามอย่าแบบวิ่งไปโซโล่คนเดียวนะเพราะว่าบางครั้งเราเรามือไม่ทันมันอะมายิงปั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 งอย่างเงี้ยเราก็ตายก่อนเนาะมาคราวนี้เรามาเข้าช่วง trick ลัดกันเลยดีกว่า บอกเลยครับว่าถ้าคู่หูมี trick นี้แค่ trick เดียวนะรับรองนะคู่หู คู่หูจะสามารถชนะทีมตรงข้ามได้และขึ้น rank ได้แน่นอนครับ และ trick นั้นก็คือครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆครับ
One enemy remaining.
แล้วก็ภาวนาให้ทีมตรงข้ามหลุดสักสองคนครับ รับรองครับ ห้าสาม เราชนะใสๆครับคู่หูอย่างเกมที่ป๊อตไปเจอมานั่นเองเห็นไหม
Thirty seconds left.
เนี่ยฝั่งตรงข้ามมันไม่มีหรอกคนเล่นอีกแปดตาเขาต้องกดยอมแพ้แล้วคู่หู ในเมื่อฝึกกับเป้าก็แล้วฟังเป้าสูงกันแล้วแล้วมันไม่ได้ผลนะทุกคนก็ต้องพึ่งไสยศาสตร์ครับเนี่ยป๊อตขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ กับช่วงสาระที่ไม่มีอยู่จริงกับ PODS นะฮะ <laughs> ป๊อตป๊อตไปแล้วครับบ๊ายบาย
Attackers win.
แม่ช่างภาคภูมิใจกับชัยชนะนี้จริงๆเลย